Mood ดีนะตอนแรกนึกว่าจะมาแบบ deep deep อะสรุปดนตรีก็โอเคสนุกดี
계속 운전만 해.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนจ้าเดี๋ยวนะจ้า ซึ่งวันนี้ก็กลับมาทำ reaction อีกแล้วก็ไม่ปล่อยให้รอนานเหมือนครั้งก่อน
เออ
เพราะครั้งก่อนฉันแบบอดทนอดกลั้นได้กับการแบบเดบิวต์ของน้องๆ
เออ
แต่ครั้งนี้ทำปุ๊บทำเลย
อ่า
ไม่รอแล้วนะคะ กับการ reaction Girl Group Rookie นมผงไม่ได้นมผงกัน
น้องผงเพราะว่า
ยังเด็กกันอยู่เลยนะคะกับการ
อยู่เลย
reaction น้องๆวง NewJeans ค่ะ
We are look for attention. We look for attention.
หลังจากที่เดบิวต์แบบว่ารวดเร็วฉับไวแล้วก็รัวๆเลยนะคะ
ฟิว
ซึ่งก็เป็นการเดบิวต์ที่หลายรสชาติมากสี่เพลงแบบว่าให้เราได้เสพไปเลยว่าเราจะชอบเพลงไหนเธอชอบเพลงไหนในจากทั้งหมดที่ฟังมาไม่ตัด
อืม
Hurt ออกก็ได้
อีสัตว์
เพราะว่า Hurt ฉันก็ชอบฉันว่าคนน่าจะชอบเยอะมันเป็น
อ๋อ
feel แบบสบายๆอ่ะไม่ค่อยได้เห็น
ก็ไอบอย
Hype Boy อ่ะ
อืม
ฉันอ่ะตอนแรกชอบ Hype Boy มากเออใช่แต่ตอนหลังๆก็เหมือนฟัง Hype Boy เยอะก็เลยไปชอบ Attention แทนแต่ตอนนี้ก็
คนนั้นสลับ
ก็ตอนแรกก็ชอบ Attention ก่อนใช่ไหมเออ
ชอบเดชั่นเยอะกว่าเออแล้วก็มาเขาไอบอย
ใช่ก็แบบนั้นแล้วไหนคุกกี้
โอเคก็ได้อยู่ก็ฟังใกล้เลี่ยนไง
เออก็ได้ ก็เพลง title
เออก็
ก็เพลง title เลยก็เพลง title ก็ลุ้นว่า title จะเป็นยังไงครั้งนี้นะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ย NewJeans ปล่อยมาเป็นpre-release ก่อน ซึ่งก็ปล่อยมาเป็น 2 คลิปนะคะ ซึ่งก็คือชื่อเพลงว่า Ditto นั่นเอง ก็หลังจากไปดูความหมายมาเขาก็บอกว่าเป็น
อืม
feel แบบไม่อยากเหมือนตัวที่แบบว่าอันนั้นหรือเปล่า
สัญลักษณ์ซ้ำ
สัญลักษณ์ที่แบบว่าซ้ำๆซ้ำๆถ้าแบบอันไหนมันซ้ำกันก็จะใช้สัญลักษณ์นี้แทนอะไรแบบนี้ ส่วนอีกความหมายหนึ่งฉันไปดูมาก็เขาบอกว่ามันแปลว่าเหมือนกันอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าอันไหนเรื่องจริงก็
ๆอืมกัน
ช่วยสอนพวกเราหน่อยใต้คอมเมนต์ <laughs> สอนเลยใต้คอมเมนต์ บอกได้นะคะ พยายามหาข้อมูลแล้วแต่ว่าเห็น comeback วันนี้ก็เลยแบบเออทำเลยก็แล้วกันนะคะ ซึ่งน้องก็จะปล่อย title เดือนมกราด้วย ใช่ไหมเดือนมกราเนาะก็รอคาดหวังกันได้เลยก็ปล่อยมาชิมลางก่อนว่าจะเป็นยังไง
อืม
ซึ่งตอนนี้ล่าสุดเวลาที่แบบเราเห็นชาร์ตกันล่าสุดก็ขึ้นที่1เมลอนแล้ว
อืมก็หนึ่งทุกกับทุกชาร์ตแล้วยกเว้น
Flow
Flow
แบบก็คือแบบ
แต่ Flow ก็ตอนนี้ก็7-8ละ
เออก็ Flow ขึ้นยากสุดแล้วแหละอันนั้นอ่ะก็นั่นแหละก็เดี๋ยวเราไป
มาละ
reaction กันเลยก็มี 2 MV นะคะ ก็เป็น side A กับ side B เนาะก็ได้ข่าวว่ามี story เรื่องราว มีสมาชิกอีกคนนึงอะไรแบบนี้ด้วย ที่แบบว่าอยู่ใน MV ก็ไปลุ้นว่าจะเป็นอะไรยังไงนะคะ ส่วนเพลงก็ ไม่คาดหวัง เพราะว่าถ้าตอน reaction attention ฉันก็ไม่ได้คาดหวังมาก่อนเอ้ยฉันคาดหวังมาด้วยแหละตอนนั้นก็เลยแบบพอฟัง attention ฉันก็แบบ ก็เฉยๆ แต่พอฟังมาเรื่อยๆก็ชอบก็เห็น element เพลงเยอะขึ้นอะไรแบบนี้ก็คิดว่าเพลงนี้น่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันก็เดี๋ยวเราไปดูกันกับ Ditto กันเลยครับแล้วก็
โอ้ ไวบ์ดีจัง
ก็ยังมีความเป็น Y2K อยู่
เออ MV ก็ไม่ถึงความชัดไม่ถึง
희수야. 희수야, 그거 아니야.
นึกถึงเรื่อง
อุ้ย
นึกถึงเรื่องอันนั้นเลย ของเกาหลี
เก่ามากเลยอะโรงเรียนดูเก่าอะ
ที่แบบว่าฆ่าเพื่อนตามลำดับ ความฉลาดในชั้นเรียนอะ
เฮ้ยเฮ้ย
แต่แม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวงนะ กระต่ายเกี่ยว ใส่กันมากคือแบบ
ฮะ
เป็นตัวเองกันเลยเนาะ
มันถ่ายเอาจริง มันถ่ายแบบแกล้งแต่เอาจริง มันไม่ได้ถ่าย
นั่นหรือเปล่าที่ไม่เห็นน่ะ เปิดมาก็เป็น story เหมือนอันนั้นอีกแล้วนะ
ชีถ่ายไงชีเป็นคนถ่ายปะ
อ๋อน่าจะ
ชีคนที่หกอะเป็นคนถ่ายเห็นปะ ไว้ดีมากเดี๋ยว
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
ประเทศไทยไม่มีวันทำได้นะแบบนี้
เพราะ กินไม่ได้ค่ะประเทศไทยเป็นสนิม
แม่บอกน้องบอกแล้วหดหูหดหู อุ้ย สบตากันเหรอ
Stay in the middle, like you a little. Don't want no riddle. 말해줘, say it back, oh say it ditto. 아침 이 너무 멀어서 say it ditto.
อืม ไม่ดีจัง
훌쩍 커버렸어. 함께한 기억처 럼 널 보는 이 하 루 는 어느
เลือกเป็นอะไรเป็นเด็กเทรนในโรงเรียน
อาจจะเป็นเด็กกิจกรรมหรือเปล่าใช่ไหม
새 여 름 지나 가을 기다렸지. All this time.
โอ้ถ่ายเรียวมากเลยอะถ่ายแบบ
Do you want somebody like I want somebody? 날 보고
มูดดีนะตอนแรกนึกว่าจะมา แบบดีดี
Do you think about me now?
แบบสรุปดนตรีก็โอเคสนุกดี
Yeah, all the time, yeah, all the time. I got no time to lose.
อืม
내 길
อืม
อุ้ยระวังพลาดลุก
었던 하루 난 보고 싶어. 라따따따 울린 심장. 라따 따
โอ้โอ้ โอ้ยทำไมดิ
I got nothing to lose. 널 좋아한다고.
Feeling ใน teaser
라따 따따 울린 심장.
ถ่ายดีมากเลยอะโอ้โห
But I don't want to stay in the middle like you a little.
ลุคก็ยังเป็นลุคเหมือนเดิมอยู่เนาะลุคแบบเหมือนตอนเพลงเดบิวต์
นักเรียนโลกแบบ
เออ
คล้ายๆแบบเรื่องราวของวัยรุ่นอะไรแบบเนี้ย
ก็เห็นความใสของน้องแหละ
너무 멀어서 say it ditto. I don't want to walk in this middle. 다 아는 건 아니야 너 바라던 대로 말해줘 say it back, I'll say it ditto. I Want you so, want you so, say it ditto.
ฮะ
Not just anybody 너를 상상 했지 항상 닿아있던 처음 느낌 그 대 로 난
ว่าหนาวแล้ว เฮ้ยมันเป็นฤดูกาลที่เปลี่ยนไปเลยเปล่าวะ
기다렸지 All this time I got nothing to lose 널 좋아한다고
ไม่ได้
อืมเสียงดี
라따따따 울린 심장 라따따따
ราจา
I
อืมใช่ใช่เป็นฤดูจริงๆด้วย
จาจา
Stay in the middle
อุ้ยฝน
like you a little. Don't want no riddle.
อุ้ยทำไมอ่ะ
말해줘
ทำไมอ่ะ
อ๋อจะไปสนุกกับเพื่อน
say it don't say it ditto. 아침은 너무 멀어서 say it ditto. I don't want to walk in this
เฮ้ยน่ารัก
다 아는 건 아니어도 바라던 대로 말해줘 say it back I'll say it ditto. I want you so, want you so say it ditto.
อืม
อะไรอ่ะกวางเหรอ อ้าว
นะ
ฝัน หนิงฝันหรือเปล่า
แต่ชีเป็นคนที่ แขนหักอะแล้ว แสดงว่ามันก็ไม่ใช่
เออมีโอกาสนะ อืม
ฮะ
อีคนลุก
อีดอกคนลุก
อีดอก คนลุก อีควายคนลุกจริง
เฮ้ยเฮ้ย อีดอกคนลุก
อีเหี้ยคนลุก
ไม่ชอบ
วาดน้องเหรอวาดเพื่อนเหรอ
เธอตอนนี้ยังเพิ่งตัดสินอะไรไม่ได้ก่อนอ่ะขอไปดู side B ก่อนได้ปะตอนเนี้ย
จริงเหรอ
ฉันต้องขอรู้แต่ฮู้ฮู้ฮู้แล้วแต่แรกแล้วอ่ะ
แล้วคือพูดก่อนนะในเรื่องของไอ้นั้นอะเพลงอะฉันว่าเพลงมันแบบ มันเหมือนเรื่องอันนั้นเลยบอดี้29มันทำให้เพลงนี้กลายเป็นเพลงที่น่ากลัวเหมือนบอดี้มันจะเอาเพลงนั้นมาเธอคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวไม่รู้เธอรู้ไหมนะ
อุ้ยคุ้นมาก
ก็คือว่าในพล็อตเรื่องนั้นคือแบบอีผู้ชายเนี้ยมึงต้องคิดถึงกูถ้ามึงได้ยินเพลงนี้ แล้วก็เป็นซีนที่แบบนางเอก ร่างแบบอนาโตเมียนแยกออกจากกันแล้วก็ยืนดูอยู่บนเตียงแบบห้องพยาบาลเธอแล้วพระเอกโดนแยกชิ้นส่วนออกจากกันนั้น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
น่ากลัวมาก
ไม่ใช่ตอนนี้มันจะอ้วกอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
มันแบบ
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ มัน <coughs> ความรู้สึกมันท่วมมัน แบบคือฉันไม่ได้เวอร์เลยรู้สึกว่าแบบ
น่ากลัว
คือฉันอะแบบมีความเอะใจตั้งแต่ครั้งแรกแล้วที่แบบเห็น mood ของเพลงแต่ฉันก็แบบเขาคิดว่าเป็น mood แบบ Y2K mood แบบว่า mood ย้อนยุคอะเธอ mood แบบว่าแบบ mood ภาพประมาณนี้เวลาเขาทำภาพกันอะไร cinematic อะนะทีนี้ก็คือแบบ โอ้ฮะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอะไรเงี้ย
ฉันรู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบอีก mood หนึ่งการทำมิวสิกวิดีโอเขาก็จะทำแบบให้มัน contrast กับเพลงก็จะมีด้วยฉันก็คิดไป mood ประมาณนั้นเหมือน
อืม
mood ภาพให้มันเศร้าแต่เพลงมันให้แนวเป็นแบบ feel แบบ
อืมอืม
สดใสกว่าภาพประมาณนึงก็จะเป็น mood การทำอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าพอมาตอนจบก็คือ น่ากลัวเหมือนเขาก็บิวทุกอย่างนะแล้วคือฉันก็พยายามลุ้นว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นวะก็เห็นเพื่อน feel เพื่อนมีความสุขอะไรแบบนี้แต่ทุกอย่างคือแบบ
เออ
ตั้งใจให้เห็นจริงๆเหมือนซีนเต้นบนดาดฟ้าคือ pan ให้จำเลยว่านี่มีเต้นบนดาดฟ้านะซีนวิ่งให้เห็นว่าวิ่งซีนถ่ายเพื่อนที่อยู่ในแบบ
เออเออ
สนามบาสนะให้เห็นซีนที่แบบยืนหน้ากระดานดำแล้วก็ถ่ายเพื่อนเต้นนั้นก็ให้เห็นนั้น แต่ไม่มีเพื่อนนะ เฮียน่ากลัวมากอ่ะส่วนเพลงอ่ะฉันว่าก็ไม่ได้ให้ความรู้สึก attention เลยแต่ฉันชอบกว่า attention ในการฟังครั้งแรกสรุปเพลงนี้มันดูมี beat ที่มันดูสนุกกว่าสำหรับฉันนะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอ่อมหรือว่ามันอันนั้นเท่าไหร่ขนาดนั้น
อืม ฉันอะถ้าเพลงอะเธอฉันชมคน produce อะเพราะว่า ฉันว่า mood มันฟังช่วงแบบ คือฉันอะฉันก็มีความรู้สึกว่า เกาหลีมันอินเทศกาลมันอิน อากาศมันอินอะไรแบบนี้ด้วยเดี๋ยวเข้าใจปะแล้วฉันว่าเพลงอะมันดูเข้ากับ อากาศเย็นเยือกกันเธออากาศหนาวๆอะไรแบบเนี้ยเออแล้วมาดู MV ว่าคนเกาหลีต้องมี
กลายเป็นเพลงที่ไม่อยากฟังตอนหัวค่ำเลยอะตอนที่แบบนั่งคนเดียวแล้วก็โอ้โหเธอ
ร้อนบ้างแหละอีดอก
น่ากลัวนะ เดี๋ยวไปดู side B กันดีกว่าเผื่อแบบมีเรื่องราวพลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลาย
ขอเดาก่อนได้ปะ
เอาว่า
คิดว่า side B อาจจะเป็นมุมของ
เพื่อนเหรอ
NewJeans
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ไม่รู้ว่าคือว่าใครตายอะสรุปว่าใครเป็นผีแต่ก็จะ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ Let's go
โหแล้วภาพเดิมอ่ะ เก่งอ่ะแบบ ชีเก่งตั้งแต่ไฮบอยแล้วอ่ะเธอที่เล่นภาพซ้ำเล่นภาพอะไรแบบเนี้ยอุ้ย
2 3 4 5โอเคยังมี6คน
Stay in the middle like you a little. Don't want no riddle. 말해줘 say it back or say it ditto.
มันเป็นอีกมุมนึงที่แบบ
อุ้ยน่ากลัว
말해 서 say it ditto.
ที่เป็นอีกมุมของกล้อง นึงที่ถ่ายจริงๆอ่ะไม่มีนิวจีนะ
훌쩍 커버렸어 함 께한 기억처럼 널 보는 내 마음은 어느새 여름 지나 가을 기 다 렸 지 All this time.
อ๋อแต่ฉันน่าจะมี ถ่ายเก่งนะชีไม่เห็นหน้าคนผู้หญิงคนนั้นเลย
Do you want somebody like I want somebody? 날 보고 웃었지만
เพลงมัน enjoy นะเพลงมันสนุกนะ
You think about me now, yeah. All the time, yeah. All the time. I got no time to lose.
นี่นางใส่ชุด ไก่เพื่อนอยู่คนเดียว
내 길었던 하루
story ดีเนาะแบบ feel แบบ
보 고 싶어
ก็เอาการเต้นมาใส่ได้อะเหมือน
라
feel ให้เป็นช็อตที่มาเจอเพื่อนอะไรแบบนี้
I Nothing to lose. 널 좋아한다고
ฉันว่า
라따따따 울린 심장. But I don't want to stay in the middle like you a little. Don't want no riddle. 말해줘 say it back, oh say it ditto.
เศร้าอ่ะ
아 직은 너무 멀 어서 say it ditto.
ทำไมฉันเศร้าเลยอ่ะ
I don't want to walk in this middle. 다 아 는 건 아니어도 바라던 대로 말해줘 say it back, oh say it
อ๋อแล้วก็ไม่มี
กลับมายืนดูหรือเปล่า
ditto.
แบบที่เพื่อนเคยอยู่
I want you so want you so say it ditto.
อะ
แล้วลำโพงแบบโอ้โหดูเคยดู
อืม
Not just anybody 너 를 상상했지.
ภาพสวยมาก
항상 닿아있던 처음 느낌 그대로 난 기다렸지. All this time I got nothing to
อ้าว
lose. 널 좋아한다고. 라따따따 울린 심장. But I don't want to stay in the middle like you a little. Don't want no riddle. 말해줘 say it back, oh say it ditto. 아침은 너무 멀어 서 say it ditto.
ชอบ
I don't want to walk in this middle. 다 아는 건 아니어도 바라던 대로 말해줘 say it back, oh say it ditto. I want you so want you so say it ditto.
เหมือนนอนโกรธ เพื่อนหรือเปล่า เธอมาอีกแล้ว ฟังนี่คืออะไรอ่ะ
วางคืออะไรวะเธอมันคือสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนั่นเลยอะ
กระต่าย
น้องกาตุย
อ๋อมาตอนช่วงต้นเริ่มต้นเพลง มีฮีจินไหมนี่ที่นั่งอยู่วะ ไม่น่าจะคนนั้น สวยเนาะเขียนแค่ปากก็สวยมาก
นักแสดงต้องทำสายตาให้เก่งมากเลยอะเพราะว่าแบบใช้แค่ปากแค่ตา ฮะ
น่ากลัวจัง
น่ากลัวนะ คืออะไรวะ
ตอนนี้กำลังงงว่าใครตายกันแน่สรุป แต่เท่าที่เห็นจากอันนั้นฉันว่าน่าจะ NewJeans นั่นแหละ เพราะว่ามันก็จะมีมุมที่เพื่อนในโรงเรียนไม่เห็นว่าน้องนั้นถ่ายอยู่คนเดียว
อืม
อยู่คนเดียวก็น่าจะเป็น NewJeans ที่หายไป แต่ฉันก็งงว่าหายไปด้วยการแบบ
ฉันว่า
ทะเลาะกันหรือว่าอะไรยังไงนั้นแบบช่วงที่ว่ามันจะมีซีนช่วงหลังๆของ side B ไม่รู้ว่าทะเลาะกันหรือว่าอะไรกัน
อืม ฉันว่ามีบางช่วงที่ต่างคนต่างไม่เห็นด้วยอ่ะเธอ
เออ
ต่างคนต่างไม่เห็น อีกมุมหนึ่งอ่ะ
เพราะมันจะมีซีนที่แบบแยกออกมาอยู่คนเดียวเพื่อนก็จะแบบเป็นอะไรกลายเป็นอะไรของเธออะไรแบบนี้นึกออกไหม
เออ
story ช่วงแรกอะว้าวจริง ก็ถือว่าดีสำหรับฉัน
ดี
ดูเป็น
ฉันหายในเรื่อง cinematic เลยอ่ะ
เออเป็นงานจับคอนเซปต์ดีแล้วแหละ ตอนนี้คือดูแบบทำให้
อืม
NewJeans ชัดขึ้นว่ามาแนวคอนเซปต์ประมาณไหน ซึ่งอันนี้ก็เน้นไปที่ตัวอีกคนนึงเลย เพราะว่า ซิงเกิลเออชุดแรกเซตเดบิวต์ก็จะเป็นแนะนำทีละคนได้เห็นไปแล้วในเพลง Hype Boy อะไรแบบนี้ก็จะให้เป็น
อืม
story อีกส่วนหนึ่ง ก็เก่งดูคิดเก่งมาก พยายามแบบใส่ยังไงก็ได้ให้มี NewJeans ด้วยแล้วก็ story ก็ไม่ได้แบบเทไปทาง
จริง
วงมากเกินไป แต่ก็มี story หลักด้วยแล้วก็ได้เห็น moment น่ารักของวงด้วยอะไรแบบนี้ ดีนะ ที่ฉันคาดหวังนอกจากเพลงอีกก็คืออัลบั้มว่าจะมีอะไรอยู่ในอัลบั้มบ้าง
อ่า
เพราะว่าแถมจุกๆจริงๆ
ฉันน่ะรู้สึก เออรู้สึกถูกใจ cinematic สุดๆเพราะว่าฉันน่ะคาดหวัง cinematic เพลงของ NewJeans เพราะว่าหลังจากที่ดูแบบว่า เพลง Hype Boy อะไรเงี้ยแล้วฉันรู้สึกว่าแบบการทำอะไรแบบนี้มันหาได้ดูไม่ง่ายอ่ะเธอเพราะว่าแล้วมันการถ่ายการอะไรมันก็ทำยากอ่ะการที่แบบจะมีภาพซ้ำมาเล่นๆแล้วคนมันจะ
อืม
remind อะไรเงี้ยเออก็เก่งอะไรเงี้ยส่วนตัวเพลงก็
ติดหู
ติดหูก็ฟังได้ก็ฟังได้อ่ะ
ก็เพื่อนๆก็เป็น NewJeans เพลงคือมีความเป็น
เออ
NewJeans ไม่ค่อยไม่เป็น NewJeans ที่มี mood เป็น attention มาก ไม่ใช่ว่า attention 2แต่ว่าฉันรู้สึกว่าเป็นความมีความ attention คือฟังได้เรื่อยๆแล้วก็เราก็จะแบบร้องไปได้เรื่อยๆ
เออ
ไม่ได้แบบฟังปุ๊บแล้วก็แบบเยี่ยชอบเลยหรือว่าอะไรแบบนี้ก็จะมีคนที่ชอบเลย
อืม เออคิดเหมือนกันฉันคิดว่าเพลง NewJeans อย่างหนึ่งก็คือฟังครั้งแรกอะฉันไม่ได้ชอบเลยแต่เพลงดีไหมดีแต่ว่าไม่ได้เข้าใจแบบไม่ได้แบบอุ้ยชอบเลยแต่พอฟังซ้ำอ่ะพอฟังซ้ำมันจะชอบขึ้นชอบขึ้นอ่ะ
ใช่ เออ มันไม่ใช่pattern เพลง K-pop ที่เราเห็นกันปัจจุบันนี้นึกออกไหมที่แบบว่าปล่อยมาปั๊บเดียวต้องติดหูเลย
อืม
หรือต้องมีท่อนจำอะไรแบบนี้แต่ NewJeans อาจจะต้องแบบใช้การเนี่ยทำปล่อยมา2
อืม
MV 3 MV 4 MV ให้ฟังซ้ำๆๆๆแล้วก็จะชอบ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ก็คาดหวังเพลง title ก็เราคาดหวังส่วน Story MV ก็ใครที่รู้ก็มาสอนอีกได้เลย ก็อยากไปอ่านเหมือนกัน พอในคอมเมนต์
แต่ฉันน่ะรู้สึกว่ามุมมองของการวิเคราะห์
มันก็ไม่ตายตัว
เนื้อเรื่องเนื้อภาพอ่ะมันจะอยู่แต่ละคนเลยไม่ได้มีไปใครผิดใครถูกเธอเราเพราะเราไม่ใช่เพราะเราเป็นคนดูเราไม่ใช่เป็นคนคิด
ใช่ก็ เราเป็นคนดูใช่แต่ถ้าคิดเหมือนกันแล้วเดี๋ยวฉันบอกแล้วถ้าคิดเหมือนกับคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์ไปแล้ว
เออ เออ
ก็ไม่ต้องมันเหนื่อยเปล่าๆใช่
ก็ไม่ต้องคอมเมนต์แหละไปละมันเหนื่อย
นะคะก็คอมเมนต์
คิดอะไรแตกต่างหาอะไรแตกต่างมาคอมเมนต์
ใช่ก็คอมเมนต์มาคุยกันก็อยากอ่าน story เหมือนกันคิดว่าถ้าคนวิเคราะห์ได้ดีๆก็จะหลอนมากฉันว่าเออใช่ก็ต้องรอดูนะคะ
เออ ก็จะหลอนมาก ไม่แต่ว่าแบบไอ้เรื่องไอ้ story MV เราดูแค่รอบเดียวเองไงเราไม่ได้ดูซ้ำอ่ะถ้าไปดูซ้ำอ่ะเราเห็นอะไรมากขึ้น
ใช่ก็นั่นแหละ
แต่นี่เป็นการ reaction ครั้งแรกเออนั่นแหละ
มันคือการ reaction ก็ประมาณนี้นะคะ
ใครเป็นบันนี่อะไรนะ
ก็ใครที่เป็นแฟนคลับน้อง NewJeans นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เห็นยังไงบ้างก็คาดหวังกับ title ใหม่อะไรแบบนี้ก็สำหรับพวกเราก็ประทับใจก็อาจจะเป็นเพลงที่ฟังเข้ากับ
อืม
mood ด้วยวันนี้หนาวด้วยประเทศไทยก็คือฟังได้เลย
หนาวมากดูชุดสีหนาว
นะคะก็คอมเมนต์มาคุยกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
คร
เห็นไหมมันก็จะ feel แบบแทนชาที่แบบว่าจำได้แค่ท่อนนั้นท่อนเดียวอะไรแบบนี้เออใช่ก็ฟังเรื่อยๆแต่ก็ชอบเอง
เออ เย่
เรื่องของฉัน <laughs> จบ